สวัสดีค่ะ มาพบกับแจนอีกคลิปหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพามาชมรถแต่งค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะแจนเอารถตัว XLT นะคะ 934,000 บาท สีขาวนะคะ ไม่ต้องเพิ่มเงินค่ะ เอามาแต่งให้ลูกค้าชมกันค่ะ ตัวนี้เริ่มเลยนะคะ กระจังหน้าจะเป็นตัว Raptor ไปเลยค่ะ พร้อมกับไฟสิวนะคะ 3 จุด LED ค่ะ และเสริมด้วยครอบไฟนะคะ Daytime Running Light เนี่ย เป็นแบบสีดำนะคะทำให้ไฟโดดเด่นยิ่งขึ้น พร้อมกับไฟเลี้ยวค่ะ Running แบบนี้เลยค่ะ เรานะคะจะเปลี่ยนโคมนะคะ เป็นไฟวิ่งวิ่งแบบนี้วิ่งตอนกลางคืนนี้แจ่มว้าวไปเลยค่ะในส่วนของตัวนี้นะคะเป็นโครเมียมนะคะสำหรับตัว XLT รุ่นตัวโรงงานนะคะ และตัวนี้ค่ะซุ้มล้อนะคะ เราตกแต่งเพิ่มเติมเป็นแบบ 6 นิ้วนะคะ เป็นหมุดสีเงินค่ะ ตัวนี้นะคะช่วงล่างนะคะปีกนกใหญ่ ๆ กันไปเลยค่ะ เฉพาะของ Ford นะคะ และยกสูงค่ะ ใส่ก้อนหนุนนะคะ เพิ่มขึ้นมาอีก 2 นิ้วนะคะ สูงสูงกันไปเลย มาพร้อมกับยางนะคะเป็น RT นะคะ ตัว Off ROad นะคะ สีดำตัดกับสีเงิน พร้อมหมุดสีเงินเลยนะคะ เท่ๆกันไปเลย สเปคนะคะอยู่ที่ 33คูณ12.5 นะคะ R20 เต็มๆกันไปเลย และลบเต็มที่เลยค่ะ Offset นะคะลบ 44 ค่ะ ตัวข้างนะคะเป็นแบบเทอร์โบเดี่ยวนะคะ สามารถกระจายนะคะ ระบายอากาศได้ดียิ่งขึ้นค่ะ พร้อมกับตัวนี้ค่ะ ลูกค้าใส่ครอบไฟเลี้ยวนะคะ เพิ่มความโดดเด่นให้ตัวไฟนะคะ เป็นสีดำด้านค่ะ และแต่งตัวนี้ค่ะ คิ้วนะคะ คิ้วกันสาดนะคะทั้ง 4 จุดเลย และติดฟิล์มเรียบร้อยแล้ว เสริมหล่อนะคะด้วยมือจับนะคะ สีดำด้านแบบนี้เลยค่ะ และแทนแทนชุดนี้เลยนะคะ เต็มๆเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นติด rack นะคะ หลังคา ซึ่งสามารถใช้งานได้จริงนะคะ เป็นรุ่นของ Hamer ค่ะ และมีไฟ LED นะคะ จะสังเกตว่ามีทั้งด้านข้างและด้านหน้านะคะเท่ๆกันไปเลยและใช้งานได้จริงด้วยนะคะ พร้อมกับตัวกันชนข้างเลยนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น Shadow นะคะ เวลาเปิดประตูนะคะ จะมีไฟส่องนะคะ ที่พื้นได้ด้วยค่ะ เป็นตะแกรงรังผึ้งนะคะ สวยๆเท่ๆกันไปเลยค่ะ เป็นของ Hamer เหมือนกันเลยนะคะด้านหลังนะคะ ตรงนี้ค่ะ roll bar ของเรานะคะ จะเป็นชุดสปอร์ต Hamer เหมือนกันนะคะ เข้ากับล้อมาจากตัว roll bar ได้สวยและเท่ยิ่งขึ้นเลย สติกเกอร์นะคะ ติด Wildtrak Off Road นะคะสาดโคลนกันไปเลยค่ะ ล้อไปด้วยรูปแรดนะคะ สีเทาตาแดงของเราค่ะ เท่ๆกันไปเลย สุดๆไปเลยค่ะ เต็มที่เต็มเหนียวไปเลย และตรงนี้ค่ะบันไดมีให้อยู่แล้วนะคะ คู่ตัวโรงงานนะคะ บันไดข้างค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะเป็น roller lift นะคะ สามารถที่จะบังคับนะคะ เปิดออโต้ได้ที่กุญแจนะคะที่มี แยกจากตัวปกติของรถให้ด้วยนะคะ และพร้อมกับไฟนะคะ ทั้งไฟเบรกไฟ LED นะคะ และลายรังผึ้งนะคะ พร้อมจัดเต็มมากๆเลยค่ะ ตัวนี้ติด กาบหลังให้ด้วยเป็น FORD สไตล์อเมริกันใหญ่ ๆ กันไปเลยนะคะ และ Ranger ค่ะ ตัวนี้นะคะ ปั๊มนูนออกมานะคะ แน่ เป็นวัสดุพิเศษนะคะ และที่สำคัญตัวนี้กันชนท้ายแบบ Hamer เหมือนกัน ตัวนี้ชุดจัดเต็มมากๆเลยนะคะ พร้อมกับห่วงลากจูงนะคะ ทั้ง 2 จุดนะคะ เป็นห่วงโอเมก้าสีแดงและพร้อมไฟ LED นะคะ ทั้งซ้ายขวาเลยและสัญลักษณ์ Hamer เลยค่ะ เท่มากๆ ชมรอบตัวรถกันเลยค่ะ สังเกตนะคะว่าตัว Raptor ตัวใหม่ตัวของเรานะคะ ของเราเนี่ยตัวใหม่นะคะ จะมีในส่วนของซุ้มล้อเนี่ย ซึ่งเว้าฝาถังน้ำมันไปนิดเดียวเอง ไม่เหมือนกับตัวเก่านะคะ ที่เว้าเยอะกว่า ถ้ามองไกลๆนะลูกค้าจะเห็นนะคะ ว่ามันเว้านิดเดียวเอง เมื่อกี้จะลืมที่สำคัญนะคะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นสกู๊ปฟิตลายแรดนะคะแรดจะเป็น two-tone นะคะ และสีขาวตัดกับ สีดำด้านนะคะ พร้อม ล้อกับ แอโรไดนามิกนะคะ กันไปเลยค่ะ สวยงามมากเลยแล้วก็จัดเต็มมากเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะจัดเต็มมากๆเลยนะคะ เพียง 934,000 บาท และตัวนี้นะคะ แต่งอะไรบ้างราคาเท่าไหร่ สามารถที่จะโทรมาถามกันได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0818262623 แล้วพบกันในรถแต่งคันต่อไปนะคะพี่ๆบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ